สวัสดีค่ะ คนดูที่น่ารักทุกคนนะคะ กลับมาเจอกันอีกครั้งทุกวันอังคารเวลาบ่าย 2ตามเวลาประเทศไทยนะคะ กับ Tati Tarot นะคะ ในคลิปคุณกับเขาและความรักของเราที่ไม่ชัดเจน คลิปนี้จะดูได้ทุกราศีเลยนะคะ ไม่ได้จำกัดว่าจะต้องเป็นราศีไหน แล้วก็ไม่ใช่คลิป pick a card ถ้าสถานการณ์ตรงเอาไปปรับใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าไม่ตรงก็ปล่อยผ่านไปเนาะแล้วก็ถ้ารักกันชอบกันนะคะ อย่างที่รู้กันว่าเราจะไม่อ่านไพ่เอาใจใครเลย แต่เราจะเปิดไพ่เอาใจคนดูจนคำตอบมันเคลียร์ออกมา ดังนั้นถ้ารักกันชอบกันชอบการอ่านสไตล์นี้นะคะ ไม่ขายฝันอยู่บน base ของความเป็นจริง อย่าลืมกดติดตามด้วยเนาะ แล้วก็ขอบคุณทุกทุกคนเลยนะคะ ที่สนับสนุนกันมาโดยตลอดโดยการดูโฆษณาให้จนจบนะคะ วันนี้เราก็จะเสียงแหบๆนิดนึงเพราะว่าเราไม่ค่อยสบาย <laughs> เพราะฉะนั้นก็จะอดทนกับเรานิดนึงเนาะ เสียงจะอูอีอูอีหน่อย แล้วก็ <coughs> วันนี้นะคะไพ่จะใช้ไพ่สำรับนี้ อย่างที่บอกกันเมื่อหลายเดือนก่อนซื้อมา 30 สำรับใหม่เอี่ยมของแท้ทุกอัน <laughs> มันก็ต้องทยอยทำเพราะมันเยอะเนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะใช้อันนี้ถ้าอยากจะไปซื้อตามก็ดูตัวอย่างกล่องได้เลยเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องของเราดีกว่าว่าพลังงานของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง กับเสียงแหบๆของเราในวันนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวมาลุยกันเลยเนาะ ค่ะ เรามาอัปเดตพลังงานกันต่อเลยว่าคลิปนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง พลังงานของคุณและก็ของเขานะคะ พลังงานของคุณและของเขาจะเป็นอย่างไรบ้าง โอเค มา ใบแรกนะคะ Nine of Wands Upright Six of Pentacles Upright ว้าว พลังงานเลิศนะคะ สองใบแรก ใบต่อมาเลิศไหมอู้ Four of Wands <laughs> เลิศค่ะ เลิศค่ะ ดีดีดี ให้มันได้อย่างนี้เนาะ เราแบบอุตส่าห์ลุกจากเตียงมาทำคลิป Nine of Swords Upright การสื่อสารมาแล้วแบบแรงมากด้วย Queen of Pentacles Reverse นะคะ Strength Reverse เงี้ยว <laughs> เงี้ยว อ่ะ The Wheel of Fortune Upright วงล้อนำโชคมาทำไม ดูสิ อะไรเนี่ย Judgment Reverse นะคะ โอเค อะไรอีก Five of Wands Reverse ดีมาก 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 เพราะเราก็ไม่ค่อยชอบเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเรื่องดราม่าสักเท่าไหร่เช่นกัน Hermit Upright โอ้ย มา ขอดูพลังงานของคุณบ้างดีกว่าว่าจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Four of Swords เหนื่อย อยากพัก อยากนอน อยากหลับ <laughs> ว่างั้นเบื่อแล้ว ขอพักแป๊บอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวก็ The Fool Reverse นะคะ โอ้ตาย แม่ เอา Page of Wands Upright มา พลังงานของคุณในตอนนี้ก็คือว่า <coughs> คุณอยากจะคุย อยากจะสื่อสาร อยากจะสนทนากับใครสักคนหนึ่ง แต่มันไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่อยากจะจริงจังมากนัก เหมือนอยากจะหาคนคุยแก้เบื่อแก้เซ็งไปประมาณนั้น แล้วก็เอาจริงๆจังๆเลยนะคะ ไพ่คุณขึ้นมาว่าตัวคุณเองคุณยังไม่ได้พร้อมสำหรับการเริ่มต้นใหม่กับใครหรอก แต่ณตอนนี้เลยคุณแค่อยากหาใครสักคนหนึ่งคุย เพื่อที่คุณจะได้ลืมเรื่องเบื่อๆรอบๆตัวอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลท่านนี้หรืออะไรนะคะ อาจจะเป็นแค่ความเบื่อหน่ายโดยปกติเลย มนุษย์เรามันมีความเบื่อเกิดขึ้นได้เสมอ บางทีไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยซ้ำว่าทำไมถึงเบื่อ เพราะฉะนั้นตอนนี้พลังงานของคุณดูคุณล้า เหมือนคุณทำงานเยอะ เหมือนคุณทำอะไรเยอะๆแล้วแบบมันแน่นจนเกินไป จนมันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณอยากพักผ่อนสมองคุณบ้างโดยการที่คุยกับใครก็ได้เบาๆ สนุกสนุกจีบกันไป เล่นๆหัวๆไปแบบ ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรประมาณนี้ แต่ก็ไม่ได้อยู่ในรูปแบบที่ต้องไปเริ่มต้นความสัมพันธ์หรืออะไรประมาณนั้นนะคะ อันนี้คือพลังงานของคุณนะตอนนี้คือแม้กระทั่งแบบหาเพื่อนคุย เพื่อนผู้หญิงผู้ชายเพศเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยได้หมด แต่คืออยากจะพักเรื่องหนักๆไว้ก่อน เพราะคุณเหมือนไปเจออะไรหนักๆมาทั้งอาทิตย์หรืออะไรก็ว่าไป อาจจะเป็นงานที่หนักมากความเครียดจากการทำงานความเครียดจากการเดินทางหรือทุกอย่างเลยนะคะ ดังนั้นไพ่ของคุณในวันนี้พลังงานคือค่อนข้างเหนื่อยแล้วก็อยากพักก่อน พักเรื่องหนักๆไว้ขอเบาๆแล้วกัน ถ้าจะมาคุยก็เบาๆ ส่วนฝั่งทางเขานะคะ ตรงๆเลย คนคนนี้ มีความรู้สึกว่าอยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจน <laughs> อยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนตอนที่คุณรู้สึกว่าคุณอยากจะพักนึกออกไหม โอ้ตายแล้วมนุษย์เรามักจะเป็นอย่างนี้เสมอ ตอนที่คุณพร้อมเขาไม่พร้อม พอคุณไม่พร้อมเขาพร้อม มาตอนนี้ปุ๊บ อันนี้ต้องขออนุญาตพูดตามตรงเลยนะคะ ว่าคนเก่าๆในชีวิตของคุณที่ อาจจะไม่ใช่คู่กรณีที่คุณมาถามถึงณตรงนี้เลยด้วยซ้ำย้ำอาจจะไม่ใช่คนคนนี้ที่คุณมาดูถึงเลยด้วยซ้ำอาจจะเป็นคนก่อนหน้านี้เก่ากว่านี้ที่ห่างหายกันไปพักใหญ่ๆแล้วเพราะเขาอาจจะบอกว่าตอนนั้นเขาไม่พร้อมที่จะมีเราเขาไม่พร้อมที่จะมีความสัมพันธ์คุณก็เลยอาจจะถอยมานะคะอันนี้เป็นไปได้อาจจะไม่ใช่คนคนนี้แต่ก็อาจจะเป็นคนคนนี้ได้เหมือนกันเพราะว่าเป็นได้ทั้งสองอย่างเลยด้วยความที่เป็นดวงรวม ดังนั้นเลยนะคะเขา take action แน่นอนแล้วก็ take action แบบเบอร์ใหญ่มากเพราะมันมีการที่หายไปเป็น the hermit mode ก็คือต่างคนต่างเงียบไปพักใหญ่ๆแล้ว ดังนั้นนะคะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือโชคชะตาก็เล่นตลกกับคุณด้วยส่วนหนึ่งเล่นตลกในรูปแบบที่ไม่ดีด้วยนะ The Wheel of Fortune มาคู่กับ Judgment ซึ่งเป็นโชคชะตาที่เหมือนกลั่นแกล้งจริงๆอันนี้ต้องใช้คำว่ากลั่นแกล้งเลยเพราะตอนนี้ดูคุณไม่พร้อมจริงๆดูคุณเหนื่อยดูคุณยังไม่ต้องการอะไรที่มันแน่นๆคุณต้องการอะไรที่มันเบาๆแต่ตัวเขาไม่เหมือนกันตัวเขาต้องการอะไรที่มันจริงจังคุณพร้อมเขาไม่พร้อมพอเขาพร้อมปุ๊บคุณไม่พร้อมแหละ ในตอนนี้เลยเขามานั่งย้อนอดีตคิดว่าเฮ้ยสิ่งที่ผ่านมาคือเขาไม่ได้ให้คุณเพียงพอในรูปแบบที่คุณควรจะได้รับในรูปแบบที่คุณสมควรที่จะได้รับดังนั้นตอนนี้ถามว่าเสียดายไหม คงผ่านจุดเสียดายมาแล้วล่ะเพราะมันมาถึงจุดที่เขาอยากได้ความมั่นคงจริงๆจังๆแต่คนคนนี้ยังมีปัญหาเรื่องการเงินอยู่นะคะ ดูแล้วสถานะทางการเงินยังไม่ stable ยังไม่มีความมั่นคง 100% สักเท่าไหร่แต่ถ้าถามว่ามันโอเคไหมโอเคระดับหนึ่งแต่ไม่ได้อยู่ในจุดที่มีมากมายถึงขั้นไปเลี้ยงดูใครได้อารมณ์เหมือน ยังมีความไม่มั่นคงในตัวเองยังรู้สึกว่าเขายังขาดแคลนนู่นนี่นั่นอยู่แต่มันดีตรงไหนตรงที่ มันมาถึงจุดที่เขาเริ่มรู้ตัวว่ามันไม่ได้มีความขัดแย้งในหัวเขาใดๆโอเคตอนนี้เขารู้ว่าความมั่นคงทางการเงินอาจจะยังไม่ 100% นักแต่ความมั่นคงทางใจที่เขาอยากได้จากคุณมันเต็มที่เต็มเลย 100% เลยเขาจะกลับมาขอความสัมพันธ์ที่ชัดเจนกับคุณอันนี้เราต้องใช้คำนี้เลยนะคะเพราะว่าต้องใช้คำว่ากลับมาจริงๆเพราะดูเหมือนว่าหายไปพักหนึ่งแล้ว ดังนั้นเลยขออนุญาตจดก่อนนะคะเดี๋ยวเราลืม เพราะว่าอย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆความ ชื่อเลิศมากเลยแต่พออ่านคลิปเสร็จลืม โอเคมาต่อเลยเสร็จแล้วทีนี้นะคะ อย่างที่บอกไปเนาะว่าโชคชะตาก็เล่นตลกเล่นตลกตรงไหนตรงที่ ที่ผ่านมาเขาอาจจะการเงินเขาอาจจะดีกว่านี้นะเราคิดว่าแต่ตอนนั้นเขายังไม่หยุดใจยังไม่นิ่งยังอยากที่จะไปเจอผู้คนเจอคนนั้นคนนี้แต่วันหนึ่งพอเขาหยุดปุ๊บกลายเป็นว่าไม่มีใครเข้ามาหาเขาเลยกลายเป็นว่าตัวเขาเองต้องรีบวิ่งหาคนนู้นคนนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนคนนั้นคือคุณเพราะเป็นคนที่เขารู้สึกว่า เขามีความรู้สึกให้มากที่สุดแล้วก็ ถามว่ามีความรู้สึกให้มากที่สุดไหมเอาจริงๆนะไพ่ไม่เกิดความรู้สึกอะไรใดๆตรงนี้เลยแต่เป็นความมั่นคงทางใจที่คุณมีให้เขามากกว่าเหมือนเป็นที่พักพิงทางจิตใจได้ทุกครั้งที่เขารู้สึกแย่เขาก็นึกถึงคุณอะไรประมาณนี้เดี๋ยวเราขอเปิดไพ่เพิ่มเติมนะคะ เฮ้ยพลังงานเป็นอย่างนี้มนุษย์เราพร้อมไม่พร้อมพร้อมไม่พร้อมความรู้สึกมีอยู่แต่ว่ายังไม่มั่นใจในตัวเองว่ามันใช่ความรู้สึกจริงๆหรือว่าคิดไปเองนะคะ บางทีความรู้สึกมันเป็นอะไรที่ยากนะเชื่อไหมอันนี้เรามาฉุกคิดถึงอย่างหนึ่งเราเคยถามตัวเองว่าเราชอบเรารักคนคนหนึ่งไหมถามว่าชอบไหมก็ชอบแหละแต่ถามว่ารักไหมผ่านมา5 ปีเรายังตอบไม่ได้เลยว่ามันเป็นคือความรักหรือว่าแค่ชอบ <laughs> จริงๆนะเพราะฉะนั้นเลยบางที ไอ้ความรู้สึกนะมันจะต้องมีบางอย่างมากระตุ้นเราก่อนเราถึงจะรู้ 100% อ๋อนี่แหละคือความรัก คือเรายังไม่ได้หายยังไม่ได้ไม่ใช่ไม่หาย เราต่างหากเป็นคนหายไปคือเรายังไม่ได้สูญเสียเข้าไปมั้งมันก็เลยยังอยู่ในจุดที่ว่าเรายังไม่รู้ตัว 100% ว่าเรารักเขาหรือเปล่าดังนั้นเลยตอนนี้คนคนนี้อาจจะเหมือนกับเราในตรงที่ว่าเขายังเห็นคุณอยู่ในชีวิตประจำวันยังมีพลังงานของคุณอยู่รอบๆตัวเขายังสามารถรับรู้นู่นนี่นั่นได้มันเลยทำให้เขาสับสนตัวเองว่าจริงๆเขารักคุณหรือยังหรือแค่ชอบแต่ไอ้ถามว่าอยากมีความสัมพันธ์ที่ชัดเจนด้วยไหมอยาก 100% ค่ะอยากจริงๆถึงกลับมาโอ้ เราไม่ว่ากันเพราะเราก็ไม่รู้ <laughs> Ten of Swords Reverse นะคะ คุณจ๋าแต่คนคนนี้จะมีความเห็นแก่ตัวอยู่นะดังนั้นเลยถ้าเขากลับเข้ามาคุณจะต้องดูดีๆก่อนอย่าเพิ่งรีบด่วนปฏิเสธหรือว่าตกลงคบกันอะไรยังไงแบบนั้นให้ค่อยๆดูไปก่อนว่าเขากลับมาพร้อมกับแบ็กเกจก็คือปัญหา อาจจะมีภาระบางสิ่งบางอย่างหรือแม้แต่กระทั่งบางสิ่งบางอย่างที่เขายังพูดกับคุณไม่ตรงกับความเป็นจริง 100% ซึ่ง พลังงานนี้เอาจริงๆแม่ มันแตกต่างจากสัปดาห์ที่แล้วเป๊ะเลยสัปดาห์ที่แล้วคือเขาต้องการความมั่นคงในชีวิตและคำพูดของเขาเชื่อถือได้แต่พอมาจุดนี้มันไม่ได้หมายความว่าเขาโกหกคุณนะคะแต่มันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่เขายังไม่ได้บอกคุณมากกว่า เพราะฉะนั้นเรามาแอบดูกันไหม เนาะมาแอบดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่เขายังไม่ได้บอกคืออะไรแล้วสิ่งนี้เป็นภาระใหญ่ของเขาด้วยนะคะ ว้าว The Lovers มีตัวเลือกให้ระวังให้ระวังให้ดีว่าเขาจะกลับไปหาทุกคนที่เป็นตัวเลือกของเขาเพื่อขอสิ่งนี้แล้วใครที่ มีความเป็นไปได้มากที่สุดอาจจะเลือกคนคนนั้นนะคะเนี่ย ยังไม่เต็มที่ 100% แต่อยากได้ความสัมพันธ์ที่ชัดเจนจากใครสักคนหนึ่ง 100% ที่จะมารักเขาแต่ ปัญหาก็คือมีตัวเลือกเพราะฉะนั้นเลยตัวคุณเองคุณก็ต้องใจเย็นๆแต่ถามว่าคุณใจเย็นไม่เย็นค่ะเพราะว่าคุณไม่พร้อม <laughs> ในที่นี้อาจจะหมายถึงว่าคุณเผลอๆคุณแอบปฏิเสธเข้าไปในใจแล้วด้วยซ้ำว่าไม่เอาไม่เอาจริงๆพิสูจน์ตัวเองก่อนพิสูจน์ตัวเองซึ่งตอบไม่ได้ว่าจะนานแค่ไหนเหมือนที่เขาเคยให้คุณรออะไรประมาณนี้นะคะเพราะดูว่าพลังงานตอนนี้คนที่ต้องการความชัดเจนเป็นเขาแต่คนที่ต้องการคบไปเรื่อยเปื่อยคือคุณโอ้เราชอบนะเพราะเรามีความรู้สึกว่าในที่สุดแล้วมนุษย์เราก็ต้องเห็นคุณค่าของตัวเองอันดับหนึ่งถูกไหมเอ่ยดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นคุณค่าก็คือตัวคุณเองเพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่รีบคุณไม่พร้อมไม่ต้องเร่งตัวเองนะคะปล่อยให้มันผ่านไปเรื่อยๆก่อนแล้วค่อยว่ากันเนาะ มาเดี๋ยวเราเก็บไพ่ตรงนี้แล้วก็มาดูไพ่ข้อความบ้างดีกว่าว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างในหัวสมองของคนคนนี้ สับสนวุ่นวายใจแล้วก็ไป ทำแบบนี้กับคนอื่นๆด้วยอีกหรือทำไมใจร้าย อ่ะลองดูนะคะ โอ้ยเราก็ไม่อยากว่ากันหรอกบางคนมนุษย์เราก็เนาะ เราก็ยังเป็นเลยเราถึงได้มีอะไรแปลกๆมาแนะนำพวกคุณไงเพราะว่าอะไรแปลกๆเราทำมาหมดแล้วค่ะ ไอ้เรื่องเจ้าชู้นี่เราก็เบอร์หนึ่งเหมือนกันนะเพื่อนใน Facebook นี่แซวทุกคนเพื่อนสนิทก็แซว บางทีนะใครคุยใครโผล่เข้ามาในชีวิตเราใหม่ๆเพื่อนเราจะพูดเลยไอ้คนนี้ให้3มาในคนนี้ให้อาทิตย์หนึ่งเดี๋ยวเราก็เบื่อ <laughs> มา ลองดูว่าข้อความมีอะไรบ้างนะคะ ไหนๆออกมาแล้วก็ออกมาเลยแล้วกันอ่ะ โอเคเขาบอกว่าเขาหลงทิศหลงทางเมื่อไม่มีคุณนะคะ ก็เธอก็เนาะ ไม่อยากตำหนิหรอกเอ้า <laughs> มา เอ้ยเหนื่อยแทน เขาบอกว่าคุณเป็นคนเดียวที่ ได้เข้าใกล้เขามากที่สุดแล้ว อย่าไปเชื่ออย่าลืมนะคะว่ามีตัวเลือกอาจจะมากที่สุดจริงแต่อีกคนนึงก็อาจจะมากด้วยแต่ยังไม่มากที่สุด อ่ะ เขาเป็นคนที่ลืมอะไรยาก เขาไม่ลืมคุณไงเขาถึงกลับมาใช่ไหม เขาบอกว่าตัวเขาเองเขาจะ คงจะไม่มีทางดีพอสำหรับคุณหรอก โอ้ไอ้คำนี้อาจจะเป็นเพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาตังค์ไม่ค่อยเยอะด้วยไหมอาจจะอยากดูแลคุณหรืออะไรก็ตามที่คนคนหนึ่งจะให้กันได้อย่างน้อยก็มีความคิดที่ดีแหละอะเนาะ <laughs> ต้องยกความดีความงามให้เครดิตเขาไปด้วย แล้วที่ผ่านๆมาคือความรู้สึกมันไม่ได้มากเพียงพอที่จะสานต่อความสัมพันธ์ โอ้อย่างที่เรายกตัวอย่างไปจำได้ไหมที่เราบอกว่า มนุษย์เรามันจะต้องมีสิ่งสิ่งหนึ่งกระตุ้นให้รู้ใจตัวเองอันนี้อาจจะเป็นไปได้มากว่าคุณก็ยังไม่ได้หายไปไหนหรอกเขาก็ยังสับสนความรู้สึกเขาอยู่แต่อย่างน้อยๆการที่ห่างหายกันไปไม่ได้พูดคุยกันไม่ได้มานั่งแบบเจอกันในชีวิตประจำวันมากมายนักมันทำให้เขา ไปเกิดแรงกระตุ้นบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้รู้ว่าจริงๆเขาก็มีความรู้สึกให้คุณนั่นแหละเขาถึงกลับมาเนาะ มันก็ไม่ได้แย่เลยซะทีเดียวนะคะ อ่ะที่ผ่านมาก็เห็นคุณเป็นของตายด้วยอย่าลืมนะจ๊ะที่เราบอกว่าเขามีตัวเลือกทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่นะคะยังมีอยู่ อันนี้กระซิบแล้วนะคนอื่นจะไม่ได้ยินจะได้ยินแค่เราสองคน <laughs> อ่ะเขาจะต่อสู้เพื่อความรักครั้งนี้นะคะ ค่ะ <laughs> ค่ะเขาบอกเขาเป็นไอ้บ้าไอ้งี่เง่าไอ้ประสาทไอ้โง่จ้ะ <laughs> อ้าวมีอะไรอีกอ่ะเขาก็เยียวยารักษาหัวใจตัวเองอยู่นะตอนนี้ อันนี้เราคิดว่าอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องความรักอย่างเดียวอาจจะเยียวยากระเป๋าตังค์ตัวเองด้วยเพราะดูแล้วยังไม่ค่อยพร้อมทางด้านการเงินเท่าไหร่นะคะ โอเคอู้ไพ่ใบนี้ไม่ได้ออกมานานมากเลยเขาบอกว่าทุกอย่างรอบๆตัวเขาทำให้เขานึกถึงคุณ ปากหวานนะจ๊ะเธอเพราะฉะนั้นจีบกันไปก่อนเนาะที่รักเขากลับมาเนาะก็คุยกันจีบกันไปก่อนอย่าเพิ่งรีบร้อนดูพฤติกรรมไปเรื่อยๆถ้าผ่านแล้วก็ให้คะแนนไปเรื่อยๆพอคะแนนถึงจุดที่ผ่านมาตรฐานเกณฑ์คุณเมื่อไหร่ก็ค่อยขยับ <laughs> เดี๋ยวนะขยับมือออกไปแล้วแต่ว่านึกคำพูดไม่ออก สถานะนั่นแหละค่อยขยับสถานะไปตามลำดับขั้นดังนั้นตอนนี้เลยกลางๆไว้ก่อนว่าโอเคเราจะต้องดูพฤติกรรมคนคนนี้ไว้ก่อนว่าเขาจะขอความชัดเจนกับเราแล้วได้ไปแล้วจะเห็นมันมีคุณค่าต่ออยู่ไหมหรือถ้าได้ความชัดเจนไปแล้วปุ๊บกลายเป็นว่าตัวเขาต่างหากที่ทำเหมือนมันไม่ชัดเจนอันนี้ก็ ค่าทิ้งค่ะทิ้งไปเนาะมาเดี๋ยวเรามาดูไพ่ Romance Angel บ้างดีกว่าเราติดคำว่าเนาะเนาะมากเลย เหมือนคนออสเตรเลียนที่ติดคำว่า light light ประมาณเนี้ย เนาะเนาะไม่รู้ทำไมติด อ่ะ เวลาที่เราคุยกับพี่ชายเราเหมือนกัน <laughs> พี่ชายทั้งพี่ชายพ่อแม่เดียวกันแล้วก็พี่ชายที่เป็นลูกพี่ลูกน้องบางทีนะไม่ได้คุยอะไรกันเลยมองหน้ากันแล้วก็เนาะขึ้นมาเหมือนรู้กันเอง <laughs> ประมาณนั้นตลกดีแต่เป็นคนราศีพิจิกเหมือนกัน <laughs> ทั้ง3คนเลยนะคะอ่ะมา release your ex อ่ะคุณตัดเขาทิ้งไปก่อนหรือตัดคนหน้าก่อนหน้าเขาหรือเขาออกไปก่อนแต่เราคิดว่าเขานี่แหละเพราะเขาเป็นคนเก่าของคุณดังนั้นคนเก่าในที่นี้ใช้คำว่า ex ได้หมดเลย ex boyfriend ex crush ex love interest คือได้หมดเลยทุกอย่างที่เป็นคนเก่าคือ ex หมดนะคะดังนั้นไพ่แนะนำว่าให้คุณrelease เขาไปก่อนคือปล่อยเขาไปเลยตัดเขาตัดพลังงานเขาออกแล้วคุณจะรู้ใจตัวเองด้วยว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆคือเขาหรือเปล่านะคะจะได้ไม่เสียเวลาด้วยเนาะเวลาเขากลับมาคุณก็จะได้รู้ใจตัวเองมากๆจะได้ไม่ต้องสับสนนะแล้วก็ยังกลับมาก็จะ เราไม่อยากใช้คำว่าไม่ดีขึ้นมันก็ดีขึ้นนิดนึงที่เขามาง้อแต่อย่าลืมว่าเขาก็ยังมีตัวเลือกนะ ไพ่ใบนี้คือมันก็ยังหาความสมดุลในความสัมพันธ์ไม่ได้อยู่ดี ไปฮันนีมูนกับตัวเองก่อนนะคะ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องเป็นแฟนกันก็กุ๊กกิ๊กกันได้ ถ้าเขากลับมาแล้วมีโอกาสได้ไปท่องเที่ยวกัน ลองหาโอกาสดูเพราะว่าการที่เรา spend time การที่เราใช้เวลาร่วมกันเยอะๆ มันจะทำให้เรารู้ใจตัวเอง แล้วก็รู้ใจเขามากขึ้น มันจะทำให้เรารู้ว่าเราควรจะไปต่อกับคนนี้ดีหรือไม่ เพราะว่าหลายๆ คนไม่เคยใช้เวลาร่วมกันเลย ไม่มี skinship ไม่ได้กลิ่น ไม่ได้มีการสัมผัสทั้งหลาย ๆ รูปแบบ เพราะฉะนั้นเราจะไม่รู้ taste ของเราเลยว่าสิ่งที่เราต้องการรสนิยมที่เราชื่นชอบมันเป็นแบบนี้ไหมมันอย่างนี้อย่างนั้นไหม ในที่นี้ยังไม่ถึงขั้นต้องไปมี 18 บวกนะคะ เราพูดถึงแค่ เรื่องผิวเผินภายนอกอะไรก็ตามแค่มันเป็นรูปรสสัมผัสแค่นี้ ดังนั้นเลย ถ้ามีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันลองดู แต่อย่าเพิ่งไปรีบรัดขั้นตอนเนาะเดี๋ยวมันจะจบไวนะคะ โอเคสำหรับคลิปวันนี้ก็ประมาณนี้ยังไงก็รักกันชอบกัน อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ เราอุตส่าห์ตื่น แต่เช้าตั้งแต่8โมงมาอาบน้ำแต่งตัวสวยงามอัดคลิปเพราะว่า เหนื่อยมาก ตอนแรกว่าจะไม่ลุกอย่างที่พูดไปหลายๆอย่างหลายๆคลิป เจ็บคอด้วย อย่าลืมนะคะ ให้คะแนนสงสารสักหน่อยนึงเนาะโดยการติดตามกันนะคะ ยังไงก็ขอบคุณมากนะคะ เจอกันคลิปต่อไปเนาะบ๊ายบาย